ต้มหน่อไม้ อูหน่อไม้ไว้แต่ซุปจ้า ร้อนร้อนร้อน เอาร้อน เอาใส่ตู้เย็นไว้จ้า ต้มแล้วต้มแล้วหน่อไม้ต้ม เอาไว้ได้กินได้หลายมื้อจ้า มีพี่น้องครีเอเตอร์โทรมาถาม <laughs> การตั้งค่าบัญชีจ้า เพิ่นจะเปลี่ยนบัญชี เพิ่นจะเปลี่ยนบัญชีเพราะว่าเหรียญเพิ่นใกล้จะครบแล้วจั่งซี้นะจ้ะ เปลี่ยนบัญชีธนาคารใหม่ เปลี่ยนบัญชีธนาคารใหม่เพราะว่าระบบบอกให้เปลี่ยนจ้า ก็โทรคุยกันจ้า ก็บอกเพิ่นในหั้นล่ะจ้า เพิ่นใช้โทรศัพท์สองเครื่องโทรมาหา เราต้องเฮ็ดจั่งใดว่าซั้นเลาว่า อันนี้มันก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าเราก็บ่ได้เก่ง พอบอกได้เราก็บอก เลาเตรียมเอกสารบ่พร้อมจ้า ก่อนเราจะมาเปลี่ยนเนาะจ้ะ ก่อนเราจะกรอกข้อมูลเราก็ต้องเตรียมเอกสารให้ครบ ให้พร้อมแหม ให้พร้อม บัตรประชาชน สมุดบัญชี เลขบัญชีธนาคารที่เราจะกรอกนั่นล่ะจ้ะ เราต้องเตรียมให้พร้อมก่อนจะกรอกเด้อจ้า บ่แม่นว่าตอนกรอกแล้วจั่งแล่นกลับหน้ากลับหลัง มันบ่แม่นจ้า เราต้องเอาให้พร้อมก่อน เราเตรียมมาหมดแล้ว โทรศัพท์เราก็ต้องใช้สองเครื่องจ้ะ เบิ่งในหั้นล่ะจ้ะ ใช้อีกเครื่องหนึ่งเป็นตัวหาอิหยังเกาะ Swift Code Swift Code ของธนาคารนั่นล่ะจ้ะ เราต้องใช้ตัวนั้นหา เราเฮ็ดใจร้อนบ่ได้เดะจ้ะ เราต้องใจเย็นเย็นแล้วก็มีเวลาหลายหลาย เราก็ค่อยศึกษาไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ปรียาก็ให้คำแนะนำเพิ่นไปว่าจั่งซี้ล่ะ เราต้องเข้าไปหาใน Google ล่ะจ้ะ Swift Code ของธนาคารที่เราจะใส่ เฮ็ดใจเย็นเย็น เราเบิ่งบ่เข้าใจเราก็เบิ่งอีกจ้ะ เริ่มแรกเราจะเบิ่งคลิปเพิ่นซะก่อนจ้ะ ศึกษาซะก่อน สำหรับปรียาคนขยันเด้อจ้ะ ศึกษาเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นให้เราเตรียมอิหยังแหน่ เฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้น่ะจ้ะ ถามว่า เปลี่ยนให้ได้บ่ เปลี่ยนให้บ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเราอยู่คนละหม้อง <laughs> เราอยู่คนละหม้อง เราเฮ็ดให้บ่ได้ เรามีแต่ให้คำแนะนำซื่อซื่อ แต่ก็ขอบคุณเด้อ ยังคิดฮอดเพิ่นอยู่ แม่นเราช่วยเพิ่นบ่ได้หลายก็ได้น้อยเนาะจ้ะ ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้เนาะจ้ะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวหน่อไม้ไปใส่ตู้เย็นก่อน ขอบคุณนะคะที่มารับชม